สวัสดีครับ ในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงการใช้กริยา non-finite verbs หรือกริยาไม่แท้นะครับใน clause clause หนึ่งหรืออนุประโยคประโยคหนึ่งเนี่ยจะมีกริยาแท้ได้เพียงหนึ่งตัว กริยาที่เหลืออยู่เนี่ยถือว่าเป็นกริยาไม่แท้หรือ non-finite verbs นะครับในวันนี้เราจะมาพูดถึงว่าในกรณีที่มีกริยาหลายตัวใน clause clause หนึ่งหรือในประโยคประโยคหนึ่งหรือกรณีที่เราต้องการจะเขียนสื่อสาร <coughs> หรือพูดสื่อสารที่ต้องการใช้กริยาหลาย ๆ ตัวเนี่ยเราจะมีหลักการใช้ยังไง วันนี้เราจะมาพูดถึง สอง หลักรูปกริยาที่ต้องตามด้วย to infinitive หรือ infinitive ที่มี to นำหน้า กับ bare infinitive หรือ infinitive without to ก็คือกริยาที่ไม่มี to เป็นกริยาช่องหนึ่งธรรมดาธรรมดานะครับ หลักใหญ่ของการเรียนเรื่องกริยาซ้อนกันหลาย ๆ ตัวเนี่ยมีอยู่ สาม หลักที่ต้องจำนะครับ แบ่งออกเป็น สาม กลุ่ม กลุ่มแรกก็คือกริยากลุ่มกริยาที่ถ้ามีกริยาตัวหลังที่ตามมาเนี่ยจะต้องใช้รูป infinitive with to ก็คือกริยาที่มี to โดยทั่ว ๆ ไปแล้วถ้าเกิดว่ากริยาซ้อนกันตัวที่ สอง ที่ซ้อนมาเนี่ยปกติแล้วเราก็จะใช้ to to เช่น I want to go to see you I want go ก็ I want to go I want มี see ตามมาก็เป็น I want to see you นี้เป็นต้นนะครับ ส่วนกลุ่มที่ สอง ที่เราจะเรียนวันนี้ก็คืออกลุ่มที่ถ้ามีกริยาตามหลัง กริยาที่ตามหลังจะต้องใช้รูป infinitive without to หรือ bare infinitive คือกริยาที่ไม่มี to นำหน้านะครับ เช่น I let you make her feel ฮะ let you แล้วก็ make ไม่ต้องมี to make make her feel ไม่ต้อง make her to feel หรือ make her feeling อะไรเหล่านั้นนะครับ นี่คือกลุ่มที่ สอง ที่เรากันจะเรียนในวันนี้นะครับ หลักการที่ หนึ่ง หรือกลุ่มที่ หนึ่ง คือกริยาที่ต้องตามด้วย infinitive with to นี้ กลุ่มนี้มีมากเหลือเกินนะครับ เป็นหมื่นหมื่นพันพันเป็นพันเป็นหมื่นเป็นล้านนะครับ เอาว่ากริยาโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่ามีกริยาที่ตามหลังมา กริยาที่ตามหลังมาจะต้องอยู่ในรูปของ infinitive with to ก็คือมี to นำหน้าเสมอนะครับ เช่น I want to study with you to increase my knowledge เห็นไหมกริยาไม่ว่าจะเป็น want มี study ตามมาก็ต้องเป็น to study increase ตามมาก็เป็น to increase นะครับ I decided to wait to see you to tell you to leave now เห็นไหม decide ถ้ามี wait ตามมาก็ต้องเป็น to wait wait มี see ตามมาอีกก็ต้อง wait to see you แล้วก็มี tell ก็ to tell you เดี๋ยว to leave ก็มี to เนี่ยกริยาส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะมี to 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 ถ้านึกอะไรไม่ออกก็ใช้กลุ่มนี้ไปก่อนนะครับ ถ้าขึ้นไปดูข้างบนก็จะเห็นว่ามีมากมายเลยนะครับ เช่น afford agree disappear arrange ask Attempt beg คือเหล่านี้จำไม่ไหวนะครับ เอาว่าถ้าจำอะไรไม่ได้นึกถึง to ไว้ก่อนนะครับ Would you like to go to find something to eat? เห็นไหมมี to ตลอดนะครับ The teacher allowed us to ask him question to practice English เห็นไหมมี to ตลอดนะครับ เพราะกริยาส่วนใหญ่แล้วจะต้องตามด้วย infinitive with to กลุ่มนี้ไม่แนะนำให้จำนะครับ เพราะว่าจำไม่หวาดไม่ไหว แต่ถ้าใครมีความสามารถในการจำดีๆก็ก็ก็ดีครับถ้าจำได้นะครับ แต่ก็เป็นเรื่องที่ยากที่จะต้องจำให้ครบ ส่วนในกลุ่มที่ สอง เป็นกริยากลุ่มที่ต้องตามด้วย infinitive without to หรือ bare infinitive กลุ่มนี้มีไม่มากนะครับ เอาว่าใช้เพื่อให้จำได้ก็คือมีเป็น สิบ สิบ กันแล้วกันนะครับที่เราเห็นบ่อยก็เนี่ยครับมี see มี feel มี have มี look at มี overhear มี let help sense observe listen to hear watch know behold make smell notice perceive เหล่านี้เป็นกริยาที่ต้องตามด้วย infinitive ที่ไม่มี to นะครับ เป็น The teacher let the students go home earlier yesterday เห็นไหม go ไม่ต้องมี to go นะครับ เพราะอิทธิพลของ let จะทำให้กริยาที่ตามมาไม่ต้องมี to นะครับ ประโยคที่ สอง ก็คือ The biting wind made the girl shiver under the blanket คำว่า make made made เนี่ยไม่ว่าจะเป็นช่องไหนก็ตามนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ใน tense อะไรก็ตาม อิทธิพลของกริยา make made ตัวนี้ทำให้กริยาตามมาต้องอยู่ในรูปของ infinitive without to คือ shiver ไม่ต้องมี to shiver หรือ shivering อะไรพวกนั้นนะครับ I let you make her feel good เห็นไหม let อิทธิพลของ let ทำให้ make ไม่ต้องมี to อิทธิพลของ make ทำให้ feel ไม่ต้องมี to นะครับ คราวนี้หลักควรจำประการหนึ่งก็คือว่ากริยาบางตัวที่อยู่ในกลุ่มที่เราพูดกันสักครู่นะครับ มันจะมีกริยากลุ่มที่เป็นประสาทสัมผัส เราจะประสาทสัมผัสทางตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่นะครับกริยากลุ่มนี้ถ้าดึงออกมาก็จะมีคำว่า hear ได้ยิน find พบ sense รู้สึก feel รู้สึก see เห็น think คิด observe สังเกต watch ดู smell ได้กลิ่น notice สังเกต มีกี่ตัวครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ตัวเนี่ยมีหลักการจำคือกริยาที่ตามหลังมีโอกาสเป็นได้ สอง รูป ก็คือจะเป็นรูปที่เป็น infinitive without to เหมือนหลักการข้างต้นก็ได้ หรือจะอยู่ในรูปของ verb ที่เป็น ing ก็ได้ คือเป็น present participle ก็ได้ เช่น จะเห็นตัวอย่าง สอง ประโยคนี้นะครับว่า I always hear you teach in the morning หรือ I always hear you teaching in the morning ก็ได้ จะเป็น hear you teach หรือ hear you teaching ก็ได้ จะเป็น find you teach find you teaching sense you teach sense you teaching feel you teach feel you teaching Um, see you teach, see you teaching, observe you teach, observe you teaching, watch you teach, watch you teaching อะไรพวกนี้ได้ทั้งหมดนะครับ เป็นกริยาที่ตามด้วย verb ช่องหนึ่งที่ไม่มี to หรือ infinitive without to หรือ present participle คือกริยาเติม ing ก็ได้ แต่ความหมายจะต่างกันนิดหน่อยนะครับ คือถ้าเป็น hear you teaching หรือ hear you teach เป็นกริยาช่องหนึ่งไม่มี to เนี่ยก็คือก็คืออ่าอ่ากริยาเช่น teach เนี่ยก็จะเห็นคุณคุณสอน คือการกระทำก็เป็นเป็นการกระทำที่ไม่เน้นอะไร คือเห็นเห็นทำงาน เห็นทำกิจกรรม หรือเห็นสอนโดยทั่ว ๆ ไป แต่ถ้าเป็น hear you teaching คือถ้ามีเป็น present participle ตามมาเป็นกริยา verb เติม ing ก็จะมีความเคลื่อนไหวหรือความต่อเนื่องในการกระทำหรือกิจกรรมที่จะเป็นความเคลื่อนไหวหรือความต่อเนื่องของอการกระทำของกริยาตัวนี้นะครับ หลักการต่อไปก็คือ expressions หรือสำนวนการพูดต่อไปนี้นะครับ จะต้องตามด้วย infinitive without to เสมอนะครับสำนวนดังกล่าวก็จะประกอบไปด้วย had better หมายถึงควรจะดีกว่านะครับ would sooner ในไม่ช้า cannot but จำเป็นต้อง would rather อยากจะมากกว่า had sooner ในไม่ช้านี้ had rather อยากจะมากกว่า need hardly need hardly แทบจะไม่ กริยากลุ่มนี้จะต้องตามด้วย infinitive without to คือกริยาช่องหนึ่งที่ไม่มี to เสมอนะครับ เช่น I rather not see you. I would rather not see him. I rather not see him นะครับ อาจจะเป็น I would rather หรือ I rather เป็นตัวย่อก็ได้นะครับ อันนี้ไม่อันนี้ก็เป็นเรื่องปกติที่ที่สามารถเขียนได้ uh, we had better tell the teacher the truth เราควรจะบอกความจริงให้อาจารย์ทราบดีกว่านะครับจะใช้ would would rather tell นะครับ หรือว่า we'd better tell the teacher the truth เป็นต้นนะครับ จะใช้รูปย่อหรือรูปเต็มก็ได้นะครับ แต่กริยาตามมาจะต้องเป็น infinitive without to มีข้อสังเกตนิดนึงก็คือว่าถ้าเป็นรูปปฏิเสธใช้ not เลยนะครับ I rather not I would rather not ได้เลยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นกริยาช่วยตัวหนึ่ง กริยาที่ตามหลังมาก็คืออยู่ในรูปของ infinitive without to นะครับ หลักการทั่วๆไปอีกประการหนึ่งที่ต้องจำแต่ก็ยังมีคนใช้ผิดอยู่เหมือนกันนะครับ ก็คือกริยาช่วยหรือ auxiliary verb ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น will would can could shall should may might must ought to พวก used to พวก need พวก dare เหล่านี้จะต้องตามด้วย infinitive without to นะครับ เช่น I will help you if you ask. We should study harder. We must come to study on time อย่างนี้เป็นต้นยังก็ยังมีเห็นอยู่นะครับว่าหลายคน we should to study อันนี้ก็ยังเห็นผิดอยู่ must come ก็เป็น must come ไม่ใช่ must to come นะครับ มีข้อสังเกตที่สำคัญประการหนึ่งที่อยากจะให้จำก็คือว่า กริยาที่เป็น infinitive without to หรือ bare infinitive เนี่ย ถ้าอยู่ในประโยค ที่เป็น active voice เนี่ยจะเป็น infinitive without to นะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามถ้าเราเปลี่ยนรูปประโยคเป็น passive voice เนี่ย กริยาที่เป็น infinitive without to เนี่ยจะต้องกลายเป็น infinitive with to ทันทีเลยนะครับ ถ้าอยู่ในรูปของ passive voice นะครับ ตัวอย่างเช่น active voice จะเป็น I heard him sing ฉันได้ยินเขาร้องเพลง แต่ถ้าเปลี่ยนเป็นเขา ถูกได้ยินว่าร้องเพลงอย่างเงี้ย เราก็เปลี่ยนเป็น he was heard to sing ทันทีเลยนะครับ เพราะว่าเป็นรูปของ passive voice อีกตัวอย่างนึงก็คือ someone made him cry ใครบางคนทำให้เขาร้องไห้เนี่ย ถ้าเป็นเขาถูกใครบางคนทำให้ร้องไห้เป็น passive voice อันนี้ก็จะเป็น he was made to cry ใช่ไหมครับ จาก made him cry เป็น he was made to cry อีกประโยคนึงก็คือ I saw the boy play football เห็นไหม ถ้าเป็นฉันเห็นเด็กเล่นฟุตบอลอยู่เนี่ย ถ้าเป็นเด็กถูกเห็นเล่นฟุตบอลก็ต้องเป็น a boy was seen to play football นะครับ ครับ พอถึงตัวนี้ก็คิดว่า คงเข้าใจหลักการใช้นะครับว่ากริยานั้นมี สาม กลุ่ม คือกลุ่มที่ตามด้วย infinitive with to อันนี้มีเยอะนะครับจำไม่บาดไม่ไหวนะครับ นึกอะไรไม่ออกก็มี to ไว้ก่อน กลุ่มที่ สอง ก็คือ infinitive without to อันนี้มีอยู่ประมาณ สิบ กว่าตัวนะครับ อันนี้พอจำได้นะครับ รวมทั้งกริยาช่วยด้วย หรือ auxiliary verb ทั้งหลายนะครับ ก็ฝากให้หนูๆน้องๆได้ทบทวนแล้วก็เอาไปใช้นะครับสำหรับผู้ที่ใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสาร เวลาเขียนหรือเวลาพูดถ้ามีกริยากลุ่มดังกล่าวเนี่ยก็ต้อง พิจารณานิดหนึ่งนะครับว่า กริยากลุ่มนี้ต้องตามด้วย verb ที่มี to หรือกริยากลุ่มนี้ที่ตามด้วย verb ช่องหนึ่งที่ไม่มี to นะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ